ชาวลัคนาราศีเมษ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ ดาว บาปเคราะห์ ก็ยังลุมลัคนาท่านอยู่นะครับในเดือนนี้ดังนั้น ท่านที่มีงานเดิมทำงานเดิมไปก่อนนะครับกิจการเดิมอาจจะเติบโตช้าหน่อยก็ค่อยๆทำไปในเดือนนี้นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับ มันทำมีอาการท่านอยากจะแบบเหมือนกับว่าอยู่บ้านไม่ค่อยติดนะครับหรืออาจจะ มีปากกล้าซะหน่อยนะครับในการ ดูแลบริวารของท่านควบคุมงานต่างๆนะครับสำหรับท่านที่ มีลูกน้องบริวารสำหรับคนที่ทำมาค้าขายท่านก็อาจจะมีความอดทน น้อยเหมือนกันในเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ดังนั้นท่านก็ต้องควบคุมนิดนึงนะครับเพราะดาวบาปเคราะห์มันทำให้อารมณ์ท่านมันเกิดเช่นนั้นนะครับ และ คนที่ทำงาน เป็นพนักงานในองค์กร นะครับต้องระมัดระวังในเดือนนี้ให้ประคองงานเดิมอย่างที่ว่านั้นคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนนั้นเนี่ยอาจจะลด ดีกรีในความเข้มข้นในการช่วยเหลือลงไปหรือผู้ใหญ่บางท่านอาจจะหมดอำนาจวาสนาไปแล้วนะครับก็ เรียกว่า จะซ่ามากไม่ได้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็ ชาวลัคนาราศีเมษให้ ประคับประคองตัวนะครับ ประคับประคองตัวไปก่อนเพราะว่าเกรงว่าในเดือนนี้มันจะทำ บางทีอารมณ์มันร้อน มันจะไปปะทะคารมแล้วโดยเฉพาะเรื่องก็คือเรื่องแค่ศักดิ์ศรีบางเรื่องเท่านั้นเองนะครับเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์หลักๆเลยนะครับในเดือนนี้ และในกลางเดือนไปแล้วเนี่ย สภาวะ อารมณ์ท่านเนี่ยมันจะคนละแบบกับตอนต้นเดือนท่านอาจจะ มีอะไรที่อยากจะเก็บตัวนะครับหรือไปทำงานในเชิงที่มันมีความลับนะครับ หรือท่านที่คิดที่จะทำอะไรที่มันออกไปในเชิงเทาๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีและแต่มันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ว่าท่านอยากจะทำเพราะเนื่องจากว่า ดาวบาปเคราะห์ก็มาถึงตัวท่านดาวคุณธรรมก็เข้าไปอยู่ในภพเสียนะครับ แล้วดาวประจำตัวท่านก็หลบไปอยู่ในภพ วินาศ นะครับก็ บางทีไอ้ความ อยากร่ำอยากรวยมันมีแต่ว่า ไอ้ การกระทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของการปกปิดซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะมีผลเสียแหละในกรณีที่ดาวมันขยับเปิดเผยขึ้นมานะครับท่านก็ต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับเดือนนี้ ท่านอาจจะต้อง ช่วยเหลือญาติพี่น้อง โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินเรื่องการค้ำประกันบางทีญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาแตะถึงตัวแล้ว และดาวเนี่ยมันดันเดินเสีย นะครับก็ ต้องระมัดระวังญาติพี่น้องรวมกระทั่งลูกเต้านะครับก็ คงจะต้อง เรียกว่าใช้เงินใช้ทองกันบ้างแหละนะครับหรือการไปค้ำประกันใครเนี่ยมันอาจจะโผล่ขึ้นมาปัญหาอาจจะโผล่ขึ้นมาในเดือนนี้นะครับ สำหรับเรื่องความรักในเดือนนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ภพวินาศ บางทีมันอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันอาจจะคุยกันน้อยลงไป มีความรู้สึกที่มันเฉยชาไปนะครับหรือคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอำพราง เราก็ได้นะครับ ทั้งคนที่โสดๆก็คิดว่าถ้าไขว่คว้าไปช่วงนี้ก็คงไม่ได้หรืออาจจะยังไม่ค่อยมีใครผ่านพบเข้ามาหรือมาแล้วมันก็ คุยกัน 2-3 ทีก็ไปแล้วนะครับเพราะว่ามัน ยังดาวมันยังไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่นักนะครับ หรือเข้ามาก็จะเป็นเรื่องฉาบฉวยไม่ได้เข้ามาคบกันยืดยาวอะไรนะครับ ในเดือนนี้ อยากจะเตือนให้ท่านระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะครับ มันโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเนี่ย สุขภาพร่างกายท่านเนี่ยอาจจะอ่อนแอลงอาจจะทำให้ท่านเนี่ย เคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยถนัดโดยเฉพาะเรื่องเท้ากับเรื่องท้องเนี่ยฮะสำคัญต้องระมัดระวังอุบัติเหตุทางด้านเท้าช่วงล่างๆไปหรือการทานอาหารพิเศษแดงอยู่บริเวณในท้องนะครับอาจจะทำให้ท่านเนี่ย สัญจรไปทำเดินทางไปไหนลำบากไปทำงานลำบากหรือต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับหรือ อาจจะต้องระมัดระวัง นะครับดาวอังคารนี่ก็เกี่ยวกับทางด้านการติดเชื้อด้วยต้องระมัดระวังนะครับชาวลัคนาแต่มันเป็นโรคหรือถ้าเป็นโรคอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะหาสาเหตุยาก รักษายาก แต่มันก็จะหายไปเองในระยะเวลาไม่นานนักนะครับก็ ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้ อย่างที่ ว่าไว้นะครับก็ดาวใหญ่ๆดาวคุณธรรม ดาวสุภเคราะห์ ไม่ค่อยช่วยเลยนะครับมีแต่ดาวบาปเคราะห์แหมลุมกระหน่ำทำงานกันพร้อมกันหลายดวงเหลือเกินก็ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีนะครับรวมทั้งสุขภาพด้วย ครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ ชาว